5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ episode นี้สนับสนุนโดย The Peninsula Bangkok นะครับ เมื่อวันก่อนผมไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะฮะเขาก็พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ ยังสามารถทำตามเป้าหมายแล้วก็มีความสุขได้ด้วยคือแบบไม่ได้ต้อง productive อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ คลิปนี้ใครอยากลอง search นะฮะลองไป search ดูชื่อว่า 10 ways to make most of every day นะครับ แล้วเขาก็วงเล็บด้วยว่า you don't have to be more productive นะฮะ แค่ชื่อก็น่าสนใจนะฮะ เพราะว่า เวลาเราพูดถึงแบบใช้ชีวิตเต็มที่อะไรแบบนี้คนรู้สึกว่าโหมันต้องทำอะไรเยอะๆแน่เลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตที่เต็มที่บางทีอาจจะไม่ได้มีแต่มุมของการทำเยอะก็ได้นะครับบางทีการหยุดทำหรือการเว้นวรรคอะไรบางอย่างเนี่ยก็เป็นการใช้ชีวิตเต็มที่เหมือนกันนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงคำว่า rest and recharge นะฮะคือการพักผ่อนให้เพียงพอนะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะรู้สึกเรื่องนี้มากเลยนะฮะสมัยก่อนเวลาเราบอกว่าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เนี่ยเรามักจะคิดถึงแบบเฮ้ยไม่นอนอะไรเงี้ยเอาสุดไปเลยเช้าอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่า พอเรา เริ่มโตขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าการที่เรานอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ มันทำให้เราอาจจะมีชั่วโมงการตื่นที่เยอะก็จริงนะแต่ตื่นขึ้นมาแล้วมันแบบ ร่างกายมันไม่พร้อม สมองมันไม่พร้อมเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ใช่จำนวนชั่วโมงนะแต่มันคือว่าตื่นมาแล้วเนี่ยพลังสมองพลังร่างกายเราเป็นขนาดไหนแล้วเรามีความสุขขนาดไหนมันใช้ชีวิตได้เต็มที่เนี่ยอาจจะหมายถึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ อันที่สองเขาบอกว่า remove distraction ลดสิ่งรบกวน นะครับ มีคำพูดคำหนึ่งเขาบอกว่า what you do matters but what you don't do also matters นะฮะก็คือว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความหมายแล้วล่ะแต่สิ่งที่คุณไม่ทำก็มีความหมายเหมือนกัน ครับ เวลาเรา ไม่ทำอะไรเนี่ย มันหมายถึงการเลือกที่จะตัดสิ่งรบกวนอันนั้นออกไป นะครับทำให้เรามีสมาธิกับสิ่งที่เหลือมากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันในชีวิตทุกวันนี้นะฮะถ้าเราแบบรู้สึกแบบอยากจะมีชีวิตที่เติมเต็มบางทีสิ่งรบกวนเยอะเกินไปเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะแต่ว่า ถึงตอนเย็นมันไม่มีอะไรที่มีความหมายเลยนะฮะแต่กลับกันถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสคุณได้ใช้เวลากับสิ่งที่มันมีค่าจริงๆนะคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรได้เยอะมากนักเพราะคุณตัดสิ่งรบกวนทิ้งไปหมดเลยเนี่ยนะเหลือวันหนึ่ง 2-3 อย่าง แต่ว่าโอ้โหวันนั้นมันเป็นวันที่เติมเต็มมากนะครับ อันที่3คือ take care of your body นะฮะสุขภาพร่างกายสำคัญจริงๆนะครับสำคัญในทุกมิติเลยนะฮะเมื่อกี้เราพูดเรื่องการพักผ่อนแล้วนะฮะทานอาหารก็สำคัญออกกำลังกายก็สำคัญเคลื่อนไหวตัวเยอะๆก็สำคัญนะครับออกกำลังกายกับเคลื่อนไหวเยอะๆนี่ไม่เหมือนกันนะบางคนอยู่ฟิตเนส1ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็นั่งแหมะอยู่บนเก้าอี้หรืออยู่บนโซฟาทั้งวันแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังดีที่ไปฟิตเนสนะครับ แต่มันไปถึงว่าเราตอบแทนร่างกายเราสักนิดหนึ่งนะครับเราใช้ร่างกายเราเต็มที่มาตลอดเนี่ยตอบแทนสักนิดหนึ่งนะฮะเช่นทาครีมกันแดดหน่อยนะว่าถ้าเราไปออกแดดนะฮะบำรุงผิวสักหน่อยนึงนะครับวันไหนมันเหนื่อยล้าเหลือเกินก็ลองไปหาน้ำร้อนแช่ดูสักหน่อยอะไรแบบนี้นะครับบางทีเอามาสมาทาหน้าบ้างก็ยังดีเป็นการตอบแทนร่างกายเรานะครับ ข้อที่ 4 ก็คือว่า take one small step towards your goal นะครับหนึ่งก้าวเล็กๆสู่ความฝันในทุกๆวันนะฮะ เป้าหมายของมนุษย์มักจะใหญ่เสมอแต่ไอสิ่งที่พาไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันคือสิ่งเล็กๆที่ทำวันนี้นะครับถ้าเราโมแต่คิดว่าทำไมมันถึงไม่ถึงสักทีแบบนี้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ภูมิใจกับขั้นเล็กๆของเราทุกวันนี่แหละนะครับ ข้อที่5อุ้ยนี่ชอบนี้มากเลยนะฮะ show up as your best self พูดง่ายก็คือว่า เวลาจะ show up นี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปสถานที่ใดที่หนึ่งนะคือสมมติว่าคุณต้องโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่งอยู่บ้านนี่แหละนะฮะก็เรียกว่า show up เหมือนกันนะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด นะครับเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็คือว่าเราตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลา work from home เนี่ยผมพูดเสมอเลย work from home เราไม่ได้ไปไหนถูกไหมฮะแต่ว่าผมมักจะสนับสนุนให้คุณอาบน้ำแต่งตัวนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเหมือนคุณจะไปทำงานเหตุผลเพราะว่าเวลาเราทำแบบนี้เนี่ย เราจะมีความมั่นใจในรูปลักษณ์ของเราหรือบางทีแค่เรารู้สึกว่าเราตัวหอมอะไรแบบนี้นะฮะเราก็รู้สึก refresh มีพลัง นะอันนี้สำคัญนะฮะสำคัญมัน ของพวกนี้เนี่ยมันส่งผลต่อน้ำเสียงส่งผลต่อรอยยิ้มส่งผลต่อความรู้สึกของเรานะฮะความมั่นใจต่างๆนะพวกนี้แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหคุณต้องขึ้นมา ตื่นมาแล้วก็ ทำตัวผมเป๊ะเหมือนอย่างจะไปงานแต่งงานทุกวันที่ work from home ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอาแค่ว่า เป็นเวอร์ชันที่เราชอบอะเรารู้สึกว่าเราชอบดูแลตัวเองแบบนี้นะฮะ ข้อที่ 6 ครับ accomplish one big task นะฮะ หนึ่งวันนะหนึ่งวันเนี่ยมันมีเรื่องเยอะมากเลยคนเรามีงานวันหนึ่ง 20-30 งานผมว่าไม่น้อยกว่านี้แต่สำคัญที่สุดคือคุณต้องทำงานที่สำคัญที่สุดวันนั้นให้เสร็จก่อนไม่ว่างานนั้นจะเป็นอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอาชีพอะไรคุณอยู่ใน position ไหนตอนนั้นบางทีมันอาจจะเป็นการ ต้องไปเคลียร์ลูกค้าคนสำคัญนะฮะบางทีมันอาจจะเป็นการต้องไปแก้ปัญหาอย่างนึงให้กับลูกน้อง นะฮะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นการไปนั่งดูลูก เล่น ละคร ตอนเรียนหนังสือจบวันนั้นอะไรแบบนี้นะฮะเอา energy เอาสมาธิเอาพลังทุกอย่างไปทำเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนและไอ้ที่เหลือ19เรื่องเนี่ยเรื่องเล็ก นะครับ ข้อที่ 7 do something fun หาความสนุกให้กับตัวเองบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องโอ้โหต้องมันสุดๆไปผับไปบาร์ทุกวันไม่ใช่นะครับแต่ชีวิตคนเราเนี่ยเราสามารถมองหาความสนุกได้ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะมองนะครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะถึง Pike Place Market นะฮะตลาดขายปลาที่ซีแอตเทิลซึ่งเป็นที่ที่ดังมากนะฮะคนไป เมืองซีแอตเทิลก็ต้องไปเยี่ยมไอ้ที่เนี่ยคำถามก็คือมันมีอะไรนะครับมันก็จริงๆก็เป็นตลาดปลาแหละโอเคก็สวยดีนะฮะมีมุมถ่ายรูปเยอะ แต่สิ่งที่สำคัญมากและเป็นเสน่ห์ของ Pike Place Market ก็คือคนที่ขายปลาอยู่ในตลาดที่เขาโยนปลานู่นนี่เขาเล่นร้องเพลงกันมีการโยนโชว์ท่านู่นนี่ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเขาตั้งใจนะฮะเขาแค่อยากจะใช้ชีวิตในการทำงานให้มีความสุขเพราะรู้สึกว่าการทำงานที่แผงขายปลามันเหนื่อยอะ ทำไมเราจะต้องทำให้มันไม่มีความสุขอีกอะ เราเหนื่อยก็ได้แต่เราสนุกได้ไหม นะฮะ วางปลาเลี้ยงให้มันสวยๆเท่ๆได้ไหมคิดมุกในการโยนปลาใส่กับเพื่อนหรือว่าวิธีการโชว์ การใช้มีดอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปเลยนะฮะคนก็ไปดูเนี่ยคนขายปลากันเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องหาความสุขที่สวนสนุกหรือที่ผับที่บาร์นะครับความสุขอยู่ได้ทุกที่คุณมองเห็นมันหรือเปล่านะครับกับแค่ชงกาแฟอย่างเดียวเนี่ยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะใส่แรงกับมันสักนิดนึงนะ การชงกาแฟก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขได้นะครับ ข้อที่8ก็คือ make or maintain connections รักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะมนุษย์เราเนี่ย สิ่งที่โหดร้ายที่สุดอย่างหนึ่ง ที่มนุษย์คนหนึ่งจะเจอได้คือการถูกขังเดี่ยวอะถ้าดูในหนังนะ ถูกตัดออกจากคนข้างนอกใช่ไหมทำไมเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากต่อความสุขโดยรวมของชีวิตจะว่าไปมากที่สุดเลยถ้าใครเคยดู TED Talk อันที่เขาเป็นอาจารย์ Harvard ไปสำรวจว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความสุขกับเรื่องอะไรมากที่สุดพออยู่เป็นนานๆแล้วอะไรทำให้มีความสุขมากที่สุดคำตอบคือความสัมพันธ์ นะครับดังนั้น หาเวลามาใส่ความสัมพันธ์หาเวลามาปลูกความสัมพันธ์มารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างสักนิดหนึ่งนะฮะยกหูโทรหาพี่น้องบ้างปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่คุณคุยกับพี่น้องคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะฮะคนที่โตๆแล้วนะ ยกหูหาเขาเป็นไงบ้างนะครับทักไลน์ไปก็ได้ถ้าเกิดจะไม่อยากยกหูนะครับคุณพ่อคุณแม่คุยกันหน่อยนะฮะคนที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะบางทีเดินหน้าผ่านกันไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเอามือแต่เล่นมือถือเอาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนเก่าแก่ ไม่ได้เจอกันสักนานนัดกินข้าวหน่อยได้ไหมนัดจิบกาแฟกันหน่อยได้ไหมนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนบ้าน นะฮะเพื่อนบ้านที่ปกติเราก็ผ่านไปไม่สนใจอะไรนะครับลอง เซฮายหน่อยดีไหมเพื่อนบ้านเป็นไงบ้างนะฮะบางทีคุณอาจจะได้ อะไรดีๆจากที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้ ข้อที่9นะครับ have something to look forward to มีอะไรให้ตั้งตารอนะฮะ เช่นเสาร์อาทิตย์นี้จะดูหนังเรื่องนี้ เราแบบนี่ตอนนี้มีซีรีส์เข้าเต็มเลยนะฮะ วันเสาร์นี้เดี๋ยวจะดูซีรีส์ Netflix เรื่องใหม่นะครับหรือวันเสาร์นี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนนะฮะวันเสาร์นี้จะไป เรียนทำอาหารนะครับวันเสาร์นี้จะพาหมาไปอาบน้ำ อะไรแบบเนี้ยนะครับจดลงไปในปฏิทิน แล้วก็ตั้งตารอมัน นะครับจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขทีเดียวนะฮะหรือจริงๆเนี่ยเอาแบบเรื่องไม่ต้องอะไรที่มันเวอร์วังอลังการมากก็ได้เวลาผมไปหาหมอฟันนะผมชอบมากเลย <laughs> เพราะว่า มันเวลาไปหาหมอฟันอะครึ่งปีไปหาทีใช่ไหมไปขูดหินปูนไปอะไรพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหออกมาปากมันสะอาดมากเลยอะนะครับ ก็ looking forward to เหมือนกันนะครับและข้อที่10นะฮะ make time for yourself หาเวลาให้กับตัวเองบ้างนะครับ เราอะมีเวลาให้คนอื่นเยอะนะครับเล่นมือถือตอบแชทนู่นนี่ทำงานอะไรโอ้ยเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าคุณทำแล้วคุณชอบก็โอเคแต่หลายคนก็เหนื่อย นะครับ แนวโน้มยุคใหม่ก็คือว่าคนชักจะใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากเกินไปนะฮะเล่น TikTok อะไรพวกนี้มันก็สนุกดีนะฮะ แต่ว่าลองหาเวลาให้กับตัวเองจริงๆโดยตัดออกเรื่องพวกนั้นบ้างเช่น อ่านหนังสือ นะครับฟังเพลงแบบไม่ต้องดูมือถือนะฮะเปิดจากมือถือก็ได้แต่ว่าไม่ต้องไปดูมันนะครับนอนฟังเพลงเงียบๆแบบนอนหลับตาฟังเพลงนะฮะ ลองคิดเมนูอาหารใหม่ดูบอกว่าเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ฉันจะคิดเมนูอาหารที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่ต้องคิดก็ได้ไปเปิดสูตรดูก็ได้นะฮะแต่ว่าลองทำดู นะครับถ้าเกิดคุณไม่เคยอบขนมเลยเนี่ยนะฮะลองอบขนมดูไหม คุณอาจจะพบว่ามันมันมากก็ได้นะครับ หันมาทำ everyday life ให้ดีเห็นว่าที่เราพูดกันทั้งหมด10เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ เล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะครับมีประโยคนึงผมชอบมากจากนักเขียนแล้วก็นักจิตวิทยาชื่อโรเบิร์ตโฮลเดนเขาพูดไว้ว่า Beware of destination addiction until you give up the idea that happiness is somewhere else it will never be where you are นะครับแปลคร่าวๆคือว่าระวังกับการหมกมุ่นกับเรื่องเป้าหมายมากเกินไป ถ้าคุณไม่ละทิ้งความคิดที่ว่าความสุขอยู่ที่อื่นนะครับคุณก็จะไม่มีความสุขสักทีอ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่อื่นตลอดเลยอ่ะคุณมันไปเรื่อยๆไม่จบสักทีนะครับ วันนี้ผมก็เลยมีงานอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆมาประชาสัมพันธ์นะครับชื่อ Wellness Festival เป็นเทศกาลเพื่อสุขภาพและความสุขที่ The Peninsula เขาจัดขึ้นในวันที่ 10-12 มิถุนายนนี้นะครับในงานกิจกรรมมีหลากหลายเลยนะครับมีคลาสด้านสุขภาพกายนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเช่น Pilates Aquafit โยคะเต้นซุมบ้าและอื่นๆอีกมากมายนะครับคอร์สด้านสุขภาพจิตโอ้นี้น่าสนใจมากนะครับ ฝึกนั่งสมาธิ ฝึก mindfulness นะครับทำ sound therapy ที่มันเป็นเสียงกิ้ง นะโอ้สงบมากนะครับ คลาสทำอาหาร นะอาหารเน้นไปที่อาหารเพื่อสุขภาพด้วยพวก superfood นะฮะหรือว่าใครอยากจะทำขนมปังนะครับเขามีคลาสสอนทำ sourdough ด้วยนะฮะขนมปังโปรดของคุณแม่ผมเลย sourdough เนี่ยนะฮะเวลาเจอ sourdough อร่อยๆนึกถึงคุณแม่ทุกทีเลยนะฮะ คลาสสอนให้ความรู้นะครับเช่นเขาจะมีสอนเรื่องว่าฮอร์โมนกับความสุขนี่มันเป็นยังไงวัยแต่ละช่วงของเราฮอร์โมนเปลี่ยนไปยังไงนะครับโภชนาการของคุณส่งผลกับจิตใจยังไงผมชอบเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าการกินเนี่ยส่งผลต่อสมองและจิตใจของเราอย่างไรก็ไปฟังคลาสนี้ได้นะครับกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับจัดเต็มตลอด3วันนะฮะก็ 10-12 มิถุนายนนี้เนี่ยมีเลือกหลายราคาหลายแพ็กเกจนะครับ สมมุติว่าอยากไปรายคลาสก็คลาสละ600นะครับรายวันก็ 1,500 บาทลงได้3คลาสนะครับหรือว่าราย3วัน 2,500 บาทลงได้3คลาสนะฮะ เหมาะกับคนที่ไม่อยากทำกิจกรรมทุกอย่างในวันเดียวติดๆกันก็ไป3วันก็ได้นะครับราคานี้สามารถลงคลาสออกกำลังกายเพิ่มได้อีกนะครับแล้วก็แต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าคลาสไหนเขาเต็มนะฮะก็ first come first serve นะฮะหรือถ้าจะให้คุ้มสุดๆไปเลยนะครับไปลองนี่เลยฮะแพ็กเกจ Wellness Festival Stay นะฮะราคา 15,100 บาทต่อท่านก็ตกท่านละประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะครับก็ได้พักที่ห้อง Deluxe Room ของ The Peninsula Bangkok นะฮะวิวสวยมากโรงแรมนี้เป็นเวลา 2 วัน 1 คืน พร้อมสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม 2 วันเต็มเลยนะฮะเต็มที่ไปเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอราคานี้ยังรวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันอีกด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับไปดูในลิงก์ที่อยู่ใน description ของ episode นี้นะครับหรือไปที่ Line My Shop ก็ได้นะครับ @peninsula spa นะครับ @peninsula spa ผมแปะไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับกิจกรรมเยอะน่าสนใจมากนะครับลองดูตารางกิจกรรมก่อนได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะทำให้คุณเนี่ย ผ่อนคลายได้มากจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมของ The Peninsula Bangkok นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับลาไปก่อนนะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที